สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง เริ่มมาก็จะเป็นป้ายหน้าวิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง และห้องประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้คืออาคารอำนวยการและศาลพระภูมิที่นับถือกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นองค์พระวิษณุกรรม และพระพุทธรูปที่นับถือเหมือนกันนะครับ อันนี้คือโรงรถกับโดมวอลเลย์บอลนะครับ อันนี้เป็นแผนกวิชาพาณิชยการและห้องพยาบาลนะครับ แผนกบัญชีและการตลาดแล้วก็ห้องอปทนะครับ ต่อไปเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะครับ อันนี้คือแผนกช่างซ่อมบำรุงและสวนสมุนไพร นี่แผนกช่างก่อสร้างและบ่อน้ำประจำวิไลนะครับ และนี่โรงอาหารและห้องลูกเสือ ต่อไปเป็นแผนกวิชาช่างยนต์และช่างไฟนะครับ นี่แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์และสนามฟุตซอล อาคารวิทยบริการ อาคารของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และห้องเกียรติยศ นี่คือห้องสมุด ลงมาเป็นสนามเปตองนะครับ อันนี้คืออันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ คือสนามฟุตบอล จบแล้วนะครับ อันนี้คือผมเอามาคร่าวๆ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ใครสนใจมาเรียนได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองเลยนะครับ ขอบคุณครับ